เอาละครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสู่สุขคนนะครับมื้อนี้พ้อกับผมกับช่องNONPOR CHANNEL ครับ มื้อนี้ได้อึ่งมาพี่น้อง หลายอยู่ดอกอันนี้ ต้องขออภัยก่อนท่านใดที่บ่มักอึ่งเนาะเปิดมาพ้อก็สิตกใจนะขอโทษขออภัยก่อนนะมื้อนี้ได้ประมาณ2กิโลกว่าๆนี่แหละครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ในหม้อนี่มีแต่อึ่งตัวไข่นะครับไข่เบิดเลยนะเดี๋ยวผมจะจับให้เบิ่งโอ้ตัวใหญ่แฮงนะตัวนี้นะ มือผมก็ใหญ่เติบอยู่ดิเบิ่ง เพียพี่น้อง ใส่แบบ บึกๆกันเลย นะ นี่อึ่งไข่นะครับไข่ทุกตัว นี่เบิ่งง่ายๆเลยอึ่งไข่ กล่องบ่โฟกัส นะ ตัวใดมันชัดเจน เดี๋ยวให้เบิ่ง มันไล่ๆโพดตัวนี้อันนี้ก็ไข่นี่ คักขนาดเลยพี่น้อง นะซื้อเข้ามานะครับนี่กิโลละ150 บาทเองนะ150 200นะบ่เกินนี่ดอกเดี๋ยวนี้ ราคาถูกมากเลย <laughs> เอามาเบิ่งนี่อันนี้สิเป็นแบบ ตัวบ่ไข่นะพี่น้อง อันนี้สิเป็นตัวไข่เอ้ย บ่แม่นบ่ผิดอันนี้ตัวไข่ <laughs> อันนี้อันบ่ไข่นะ บ่ไข่ก็สิประมาณนี้เห็นอ้วนๆจังซี่นะเนี่ย เขาบ่ได้ไข่นะครับบางคนน่ะ เห็นว่าตัวใหญ่ๆก็สิจับเอาเลือกเอาเบิ่งบ่เป็นก็นี่มีแต่แมงเม่านะครับข้างในสิเป็นจังซี่นะอันนี้บ่ไข่สิเป็นจังซี่ เปรียบเทียบกัน กับตัวไข่นะนี่อันนี้จะเป็นใสๆเนาะตัวบ่ไข่สำหรับท่านใดที่เบิ่งบ่เป็นนะที่จะนำไปใช้ในการเลือกซื้อนะ ผมจะแนะนำนี่เห็นบ่ ไข่กับบ่ไข่แตกต่างกันเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นบ่นี่สิเป็น ขาวๆดำๆเหมือนกับไข่ตอนเฮากินน่ะนะ เห็นบ่ ตัวบ่ไข่ก็สิเป็นจังซี่อ้วนคือกัน นะ โอ้เราปิดไว้ก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการเลือกซื้ออึ่งซื้อดอกนะพี่น้อง สิได้เอาไปใส่ โอ้หลายคักเบิ่ง เดี๋ยวเราต้องมาแปรรูปเก็บไว้กินโดนๆนะพี่น้องนะ ผู้ใด มีวิธีเก็บไว้กินโดนๆจังใดก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อนะ FC ทุกท่านนะ เดี๋ยวผมอ่านทุกคลิปแหละคอมเมนต์นะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มาโซ่อึ่งจักหน่อยนี่แหละนะเอามาจากพุทธสงฆ์ครับผมพอดีเขาซื้อมาให้ นัวๆกันเลยแหละมื้อนี้ นะก่อนจากกันไปครับคันมักคลิปสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับผมมีคลิปวิดีโอหลากหลายให้เลือกชมนะครับกับการทำอาหารอหย่างต่างๆก็เข้าไปรับชมกันได้ครับผมในช่องสำหรับที่นี่ขอตัวลาไปก่อนละพี่น้องสั้นๆนะไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ